จานเลยบาดนี้
โอ
โอ้ ดู
้
ได้เลือดมันหน่อย
สวัสดีค่ะมื้อนี้กลับมาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดคือเก่านะคะ
สวัสดีครับ
มาพร้อมกับบรรยากาศอบอุ่นนะคะ ทั้งลุงอ้วนแล้วก็ทั้งอ้ายเนาะค่ะ พี่แดงเนาะจ้ะมื้อนี้
สวัสดีครับลุงอ้วนจากลูสานพากินพาเที่ยวครับ
สวัสดีครับบ่าวแดงแซ่บนัวนะครับผมมื้อนี้ มาเล่นกับน้องเพื่อนนะครับขออนุญาต เอฟ ซี อ่าน้องเล็กนะครับผม
ค่ะมื้อนี้เล็กก็เลยจัดเลยค่ะก้อย ร้อยเลือดค่ะพี่น้องค่ะมาสู่อ้ายกับสู่ลุงอ้วนเนาะค่ะ
โอ้
เอาสดๆเลยเด้อค่ะลุงมาเนี่ย
เอาเช็ดได้บ่น้อง
ค่ะ
เอาพี่น้อง
เด้อ
เบ้า
โอ
ย้นี่
จัดจานเลยบาดนี้
โอ
โอ้ ดู
้
ได้เลือดมันหน่อย คุณนะ
โอ้เหลือแข็ง
โอ้ยเลือดแข็งนะวะ
เลือดแข็งๆสดเลยค่ะพี่แดง
สดเลยบ่
ปามาค่ะพี่น้องคะแซ่บๆนำกันเด้อบัดนี้
โอ้ชีสดอยู่เลยครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำผู้บ่กินเนื้อแล้วก็บ่กินดิบหลายๆเด้อจ้ะผู้ใดกินก็มาค่ะแซ่บๆนำเล็กเด้อจ้ะมาค่ะลุงอ้วน
เอาเลยบ่
จัดเลยค่ะ
พริกสดแล้วเมื่อกี้
เอา
สดเลยนะคะ
เนี่ยไอ้ก็ได้
เอาพี่น้องว่าอย่างใดกับขอโทษขออภัย เอฟ ซี น้องเล็กเนาะครับเนาะ
นี่ไอ้มักแบบนี้
ค่ะ แบบเนาะค่ะพอดีแบบเป็นก้อนเนาะค่ะ
แม่เลือดก้อนเนี่ยไอ้ชอบมันอย่างนี้
อืม
ผมไม่ชอบครับแบบนี้ ป๊าดเตอ
อืมหอมตะไคร้อ่ะ
มันใส่ตะไคร้ครับสูตรนี้
อืม
อืมบรรยากาศดีแห้งพอพามานะ
ลมพัดเย็นวีวีเลยเนาะ
ยับพม่าค่ะลุงอ้วน
กินหลายคนนั่นเลยมันค่อยอุ่น
อืม
ว่านัวหัวมวนพี่น้อง อืม
เบิ่งลูกโดด เนื้อสดเนาะ
เรียงกันสลายอยู่ค่ะ แซ่บอยู่ปะคะลุงอ้วน
อืม แซ่บแต่ว่า แปลกตรงตะไคร้
อืม
พอสูตรตั้งบ้านอ้วน
บ่ใส่ปะคะ
แม่น
อืม
อืม
บอกบ่ใส่
พอใส่เข้าไปรสชาติเป็นอะไรคะ
แซ่บอีกแบบหนึ่งพี่น้อง
อืม
หอม กินตะไคร้มากก่อนเลย แล้วก็คล้ายๆกันครับผิดแต่ว่ามีกินตะไคร้เข้ามา
น้องเล็กเหลือบอกขนาดนั้นอยู่มุกดาหารน้ำกากับน้องเล็กไอ้ยังไม่เคยกินไข่
แซ่บคนละแบบ
อ๋อใส่ตะไคร้ปะคะ
ตะไคร้นะ แม่น
บ้านเล็ก
หอมครับ
บ้านเล็กบ้านที่อะเพิ่นตำข่าใส่น้ำเด้อค่ะ
อืม
ตำข่าให้มันละเอียดแล้วเอามาใส่แล้วมันจะหอม
แต่ผมคิดว่าน่าจะหอมจริงๆนะครับถ้าใส่ข่า
อืม
มันเป็นคล้ายๆแบบ สมุนไพรมันถึงกันนะ
อืม ขนาดแบบบ้านใกล้กันจังหวัดเดียวกันแต่ว่าการ
เห็ดบ่คือกัน
การเฮ็ดสูตรเฮ็ดอาหารก็บ่คือกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นครับ อันนี้เรื่องจริง
ก็แซ่บคนละแบบเนาะ
แม่นค่ะ
แม่นครับ
พี่น้องมั้ย อืมขอท่า
ค่ะหลายผู้หลายคนกะถามอ่ะ น้องเล็กอัน กินก้อยกับพี่เบาแดงให้เบิ่งแน่ มื้อนี้ได้กระจัดให้เด้อค่ะมาพร้อมกับทั้งลุงอ้วนแล้วก็พี่พี่แดงนำเด้อค่ะ
เอฟ ซี ขอมาบอก
แม่ค่ะ เอฟ ซี ของเล็กเพิ่นขอมา เดี๋ยวให้น้องเล็กไปกินกับอันพี่เบาแดงเพิ่นว่า
ได้มากินน้ำกันดูอยู่ดอกบันนี้ครับพี่น้อง
ค่ะ อืม
อืม
อืมพี่แดงเอาเบิ่งดูค่ะ
นะ
ลูกโดด
กินยากัดเครื่องหน่วยอืม
อืม เนื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
แซ่บอีกแบบ เดี๋ยวอ้วนกับน้องบัวต้องไปลองเฮ็ดแล้ว สูตรนี้
ลองใส่ตะไคร่น้ำด้วยค่ะลุง
อืม หอมไหมพี่น้อง
ใส่ข่าน้ำแม่ค่ะตำให้ละเอียด
อ๋อ
แล้วเอามาใส่ก้อยใส่
อืม
อืม หอมอีกแบบหนึ่งค่ะลุงอ้วน
อืม
อืมคือแกงแท้เลย ฮะ อ้ามแกง
ได้อยู่ปะคะ
ยิ่งแก่ยิ่งมัน อืม กินข้าวกับน้องนุ่งพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ บรรยากาศดี
เนื้อแบบสดๆเนาะค่ะ
จี๊ดแล้วอ้าย
ๆเนื้อหวาน
โดดสมซื้อปะคะ
ลูกโดดบนน้องแดง
ครับ รู้เรื่องเลยครับลุง ว้าตัวของแท้เลยเนี่ย
เดี๋ยวรอเล่นครับพริกกะเหรี่ยง แซ่บ
ขออนุญาตครับนี่โอ้ยลืม
แต่โม่ด้วยค่ะพี่เดียว แต่โม่ด้วยค่ะ
โอ้จนตาลายมักโมอยู่ต่อหน้ากับบุเห็นครับลุง เพชรกับพี่น้อง อันตัวนี้ ของแท้หักนี่ อันตัวน้อยๆนี่โบปันไดครับ โอ้ย
จี๊ดเลยค่ะ
แต่ว่า ก็ขาดไม่ได้เนาะ
เพชรดี นี่เครื่องในนี่น้องเด็ก อืมเอาใส่เครื่องในซอยเครื่องใน
อ๋อเครื่องใน ขั้นหน้าหนาเนาะจ้ะ
ข้างในมีตับ อ่อนซ่อนพี่น้อง
สดลาบเลือดตอนรับปีใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เนื้อบ้านเฮา
อืม
อุ้ย
ผู้ใดกลับไปสู่การสู่งานกับ คอยไปคอยมาเด้อจ้ะ อย่าฝ่าวอย่าฟัง
เมาเหรอจ๊ะครับเนาะ
ถึงละถึงถึงซ่า
ถึงช้าแต่ถึงซัว
แม่นครับดีกว่านะครับพี่น้อง
เมื่อยกระจอดพักก่อนเด้อค่ะ
เป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะ อยู่ทางพุ่นครับ
อืมพี่น้องคะมันซอยจุเออไปซอยจุอ่ะจ๊ะ ก้อยรอยเลือดนะคะพี่น้องคะ อืม สุดยอดค่ะ
โอ้ใครเนี่ยบาดนี้
อืม จ้ามื้อนี้เนาะค่ะเลยกับฝากในเด้อค่ะฝากตั้งอัน พี พี เอฟ ซี ฝากไปติดตามทั้งสองลุงอ้วนน้ำเด้อค่ะ
ครับผม ลุงอ้วนลูกสารพากินพาเที่ยวครับ
ค่ะแล้วก็ฝากอันอ้ายเล็กน้ำเด้อค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี น้องเด็กที่ให้เกียรติเบาแดงได้เข้ามานั่งในช่องเพิ่นนะครับผมคลิปนี้ก็
ครับ
ต้องขอขอบคุณทั้งอ่า เอฟ ซี ตัวผมเองนะครับก็น่าจะรู้อยู่นะครับเพราะว่าน้องเพิ่นก็ มาเล่นนะครับผมสองสามรอบแล้วครับเป็นน้องหัก
ค่ะเป็นพี่น้องที่
พี่น้องบางคน
นับถือกันค่ะ
ครับพี่น้องบางคนเพิ่นว่าอยู่จังหวัดเดียวกัน บอกว่าเป็นพี่น้องกันคือเว้าบ่คือกันเป็นหมายถึงว่าพี่ที่นับถือน้องแบบนี้กับน้องก็เป็นพี่ที่นับถือพี่แบบนี้นะครับบ่แม่นแบบ
ค่ะ ค่ะ บ่แม่นว่าเอื้อยน้องกันแท้ๆเนาะค่ะคือ
แม่นครับคือเป็นพี่น้องที่นับถือกัน
นับนับถือกันค่ะ
นะครับผมอ่า
เล็กอะอยู่โซนทางอันริมโขงส่วนอ้ายเพิ่นสิอยู่โซนทางอันฝั่งผู้ไทยเนาะค่ะ
ฝั่งผู้ไทยคำสะอีครับแต่ว่าน้องเด็กที่อยู่ในตัวอำเภอ
ค่ะสำ
อำเภอเมืองเนาะ
ค่ะอยู่อำเภอเมืองแต่ว่า
แม่นครับ
สำเนียงการเว้าก็เลยบ่คือกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ เล็กก็ต้องกราบขอโทษอีกเทื่อนึงเด้อค่ะสำหรับผู้บ่กินเนื้อบ่กินดิบขอโทษหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะจ้าทั้งเล็กแล้วก็ลุงอ้วนแล้วก็อ้ายเนาะค่ะสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะวันนี้สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ะ
ับ
บ